ณ ลานนี้ก็เป็นลานที่กอง โบราณคดีอินเดียนั้นสันนิษฐานว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ณจุดนี้ ปัจจุบันก็ได้รับ การดูแลจาก นักแสวงบุญ หลายๆฝ่ายจากประเทศไทยบ้าง ชาวพุทธจากประเทศอื่นบ้าง และได้รับการบูรณะโดยกอง โบราณคดีอินเดียในช่วง ที่อินเดียยังเป็น อาณานิคมของอังกฤษวัดเวฬุวัน ยังคงมีเนินดิน โบราณสถานที่ ยังไม่ได้ขุดค้นอีกมาก สถานที่สำคัญสำคัญที่พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันนิยมไปนมัสการก็คือพระมูลกันทกุฎีที่ปัจจุบันยัง ไม่ได้ทำการขุดค้นเนื่องจาก มีกุโบ ของชาวมุสลิมสร้างทับไว้ ข้างบนเนินดิน วัดเวฬุวันมหาวิหารก็ถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภาระบรรพต บนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดี ซึ่งก็มี ตะโปธารามบ่อน้ำร้อนโบราณขั้นอยู่ระหว่างกลางนอกเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์ เดิมวัดเวฬุวันนั้นก็เป็น พระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาสของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นสวนป่าไผ่ร่มรื่น มีรั้วรอบ แล้วก็กำแพง และกำแพงเข้าออก เวฬุวันนั้นก็มีชื่อ หนึ่งปรากฏในพระสูตรว่าพระเวฬุวันกรันตกะนิวาปสถานหรือ เวฬุวันกรันตกะนิวาปะสวนป่าไผ่สถานที่สำหรับให้เหยื่อแก่กระแต พระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวาย พระราชอุทยานแห่งนี้เป็นวัดใน พระพุทธศาสนาหลังจากได้สดับ พระธรรมเทศนา อนุปุพพิกถาและก็อริยสัจสี่ ที่ สวนลัทธิวัน หรือเรียกว่า สวนตาลหนุ่มโดยในครั้งนั้นพระองค์ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา หลังจาก การถวาย สวน อารามแห่งนี้ก็ได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับพระสงฆ์ประชุม จาตุรงคสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชา หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน วัดเวฬุวันนั้นก็ได้รับการดูแลมาตลอดโดยเฉพาะ มูลคันธกุฎีที่มีพระสงฆ์เฝ้าดูแลทำการปัดกวาดเช็ดถู ปูลาดอาสนะและก็ปฏิบัติต่อสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยประทับอยู่ทุกๆแห่ง เหมือนสมัยที่พระพุทธองค์ ทรงพระชนชีพอยู่ไม่ได้ขาด โดยมีการปฏิบัติเช่นนี้ติดต่อกัน กว่าพันปี
วัดพระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ และเป็นวัน จาตุรงคสันนิบาต พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป บวชด้วยเอหิ
แต่จากเหตุการณ์ย้ายเมืองหลวงแห่งแคว้นมคธหลายครั้งในช่วง
เป็นวันเพ็ญ สิบห้าค่ำ
พศ เจ็ดสิบ
เดือนสาม
ที่เริ่มจากอำมาตย์
ข้าพเจ้า
และก็ราษฎรพร้อมใจกัน
ได้มาปฏิบัติธรรม
ถอดกษัตริย์
มีการสวดมนต์
นคทัต
นั่งสมาธิ
แห่งราชวงศ์
ด้วยอานิสงส์เหล่านี้
ของพระเจ้าพิมพิสารออกจาก พระราชบัลลังก์
ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา
แล้วก็ได้ยก
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
สุสูนาคอำมาตย์ซึ่งมีเชื้อสายเจ้าฤชวี
คนในครอบครัวของข้าพเจ้า
ในกรุงเวสาลีแห่งแคว้นวัชชีเก่าให้เป็นกษัตริย์
มิตรสหาย
ตั้งราชวงศ์ใหม่แล้ว
ที่ไม่ได้มาด้วย
พระเจ้าสุสูนาคจึงได้ทำการย้ายเมืองหลวง
ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ของแคว้นมคธไปยังเมืองเวสาลีอันเป็นเมืองเดิมของตน
เหมือนข้าพเจ้า ได้มาที่แห่งนี้
แล้วก็กษัตริย์
สาธุ
พระองค์ต่อมาคือพระเจ้า
สาธ
กาลา
ุ
โสกราช
สาธุ สาธุ
ผู้เป็น
เอากราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน
พระราชโอรส ของพระเจ้าสุสูนาค
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ก็ได้ย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธอีก
ภะคะวา
จากเมืองเวสาลีไปยังเมืองปาตลีบุตรทำให้เมืองราชคฤห์
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบ
ถูกลดความสำคัญลงและก็
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ถูกทิ้งร้างซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วัด
ธัมมังนามัสสา
เวฬุวันขาดผู้อุปถัมภ์ และถูกทิ้งร้าง อย่างสิ้นเชิงในช่วงพันปีถัดมา
สาวกสังโฆ
ขณะนี้ก็ ได้ถ่ายรูปร่วมกันหลังจากที่ทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย ทัวร์ของเราก็กำลังปิดทอง อ่าปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้แก่ชีวิต การเดินทางในครั้งนี้ก็เป็นวันที่ เป็นวันที่สองของการ มาสังเวชนียสถานในครั้งนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการปิดทอง ณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พระสงฆ์มาประชุมกัน ทำให้เกิดวันมาฆบูชาขึ้น ที่ วัดเวฬุวัน หรือว่าสวนไผ่ เป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสารได้สร้างถวาย ในครั้งพุทธในครั้งพุทธกาล ก็มีการ บูรณะมีการ ปฏิสังขรณ์แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ให้สวยงามยิ่งขึ้น ที่เห็นนี้ก็ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะตอนตรงนี้ยังไม่ยังไม่สร้างยังไม่มีการปูกระเบื้อง ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูสวยงามมากขึ้น เพื่อรองรับ ผู้แสวงบุญจากทั่วโลกมายังสถานที่ตรงนี้ อ่ะตอนนี้เราก็ลงมา ตรงนี้นะ มีการปูทางเดินอย่างสวยงามเลย ซึ่งนับว่าเป็นการบูรณะ จริงๆก็เป็นการสร้างมาใหม่ตรงนี้นะไม่ใช่เป็นการบูรณะ นะแต่ก่อนก็เป็นทางเดินธรรมดา ตอนนี้ก็สร้าง มาเป็น ทางเดิน เป็นกิจลักษณะ สถานที่ตรงนี้ ก็เป็นสถานที่พระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ มาประชุมกันที่วัดแห่งนี้ วัดเวฬุวัน